สวัสดีทุกๆคนประเทศนี้ถ้าเราจะเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง นะเราจะต้องเพียงแค่เปิด นะคะเสรีภาพทางความคิดในทุกแพลตฟอร์มโดยไม่สกัดกั้น ไม่ใช่ไปนั่งนะคะสกัดกั้นนะตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ตรงนั่นนะคะแล้วก็ไม่ไปนั่งเปลี่ยนแปลงโปรแกรมนะคะรายการทีวีนะคะช่องนั้นช่องนี้แล้วก็ช่องนี้ช่องนั่น นะคะสามเจ็ดสิบเอ็ดเก้าอะไรต่างๆนู่นนี่นั่นไม่ใช่ให้คนนั้นคนนี้โทรไปหาบรรณาธิการคนนั้นบรรณาธิการคนนี้ไม่มีเสรีภาพไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ยุคสมัยเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ยุคสมัยยี่สิบปีที่แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าปีที่แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่ยุคนี้มันเป็นยุคประชาธิปไตยเบ่งบานนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปสกัดกั้น นะอย่าไปสกัดกั้น นะแล้วที่สำคัญที่สุดนโยบายนายกรัฐมนตรี ชื่ออะไรชื่อเศรษฐีทวีสินชื่อเศรษฐีทวีสิน นายกรัฐมนตรีเศรษฐีหรือเศรษฐากูจำไม่ได้ เฮ้ยทำไมนายกรัฐมนตรีมึงจำชื่อเขาไม่ได้ดรมาริกาอ้าวกูก็จำไม่ได้ทำไมอ่ะมึงมีปัญหาอะไรกับความจำกู ฮะกูจะจำชื่อนายกรัฐมนตรีประเทศกูไม่ได้แล้วมึงมีปัญหาอะไรกับความจำของกูมึงมีปัญหาอะไรไหมกูจะจำได้หรือกูจะจำไม่ได้มึงมีปัญหาอะไรกับความจำกูความจำของด็อกเตอร์ไม่ใช่ความจำของมึง เอาบางทีกูก็เข้าใจว่าแกเป็นเศรษฐีบางทีกูก็เข้าใจว่าเป็นเป็นเศรษฐา เออบางทีกูก็เศษอะไรสักอย่างหนึ่งเออดีเท่าไหร่แล้วที่กูไม่พูดตามคนอื่นเขาบนโซเชียลมีเดียเสร็จเสร็จ เสร็จตุ้ย <laughs> ไอ้พวกโซเชียลมีเดียมันเลอะเทอะบางทีอ่ะทำไมล่ะ ชื่อเขาดีๆมึงไม่เรียกมึงไปเรียกเศษอะไรก็ไม่รู้ เออกูเรียกเศรษฐีกับเรียกเศรษฐาเท่านั้นกูไม่ได้เรียกเศษอื่นเลยแล้วพวกมึงไปเรียกเศษอะไร เศษอะไร มึงไปเรียกเศษอะไรไอ้ด้อมส้มมึงอ่ะมึงอ่ะเรียกเศษอะไร มึงเรียกเศษอะไรเศษสตังค์อ้าวเศษสตังค์มึงเรียกเศษสตังค์มึงหมายถึงว่ามึงมึงเรียกเศษสตังค์นี่หมายความว่ายังไงมึงหมายความว่ามึงสารภาพอีด้อมส้มสารภาพเดี๋ยวนี้ว่ามึงเรียกมึงเรียกเขาว่าเศษสตังค์เนี่ยมึงหมายความว่าไง ไม่ได้หมายความว่าไงมึงอย่ามาตอแหล เอาสารภาพว่ามึงหมายความว่ายังไง หมายถึงอะไรสามสลึง เอามึงหมายถึงนายกกูไม่เต็มบาทอ่ะเอาอีเน่มึงหาว่านายกกูเป็นเศษสตังค์ มึงไม่ได้หมายความว่ายังไง มึงนี่ชัดเจนมากเลยด้อมส้มตลอดเลย มึงหาว่านายกกูสามสลึงเหรอมึงนี่ทุเรศมึงนี่ไม่ใช่เขาเป็นนายกรัฐมนตรีมึงจะไปเรียกเขาสามสลึง มึงจะเรียกเขาไม่เต็มบาทไม่ได้ แค่เขาใส่ถุงเท้าคนละข้างมึงจะเรียกเขาไม่เต็มบาทนี่มันไม่ได้มันเกินไปมันเกินไปไหมด้อมส้มมึงว่ามึงมึงเกินไปไหมมึงอะเกินไปกูเนี่ยไม่เกินกูเรียกนายกรัฐมนตรีเศรษฐาบางทีกูก็เรียกว่านายกรัฐมนตรีเศรษฐีซึ่งไม่ผิดอะไรแต่ถ้าเกิดมึงอะเรียกว่าเศษสตังค์เนี่ยมึงแปลว่าสามสามสลึงสองสลึงสามสลึงแปลว่าไม่เต็มบาท มึงอะมันเกินไปพวกนี้ด้อมส้มมึงตลอดเลยพวกมึงอะตลอดเลยพวกมึงอะมันตลอดเลยนะคงเส้นคงวานะพวกมึงอะมึงอย่าหามึงอย่ามาหาอย่างนั้นอย่างนี้เออนายกรัฐมนตรีประเทศกูกูก็ต้องรักษาเกียรติยศและศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย ดนตรีนั่นคือชีวิตจังหวะคอยลิขิตให้ชีวิตก้าวไป แสงสีนั้นสวยสดใส มันดังหัวใจและสดใสเสรีเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ต่อสู้ไปทำแสงสี ความเธอที่มีเกียรติยศศักดิ์ศรี จากพวงมาลัย เราจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอยู่ดีกันดีไปด้วยกันค่ะ นะคะไปเรียนวปอมินิเนี่ยจะมีใครกล้าถ่ายรูปด้วยหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะยังไม่รู้เลยนะ ยังไม่รู้เลยนะ ถึงต้องเกณฑ์กันไปไงไปเรียนกันเป็นคอกๆไงเกณฑ์กันไปอ่ะลูกคนนั้นหลานคนนี้นี่นั่นทั้งหมดนั้นเนี่ยนะเออทั้งหมดนั้นที่เกณฑ์กันไปอ่ะใส่เสื้อแดงหมดเลยอ่ะครึ่งรุ่นอ่ะ เออเพราะว่ากลัวไม่มีใครไปเรียนด้วยไงครึ่งรุ่นเนี่ยเกณฑ์กันไปหมดเลยอ่ะนึกออกป่ะแล้วไม่มีที่ให้คนอื่นเลยสัมภาษณ์ผ่านหมดโอ้ยดีเนาะสัมภาษณ์ผ่านหมดเลยสัมภาษณ์ผ่านหมดเลยเนาะวปอมินิเนาะโอ้ยสุทินคลังแสงสุทินคลังแสงเออสัมภาษณ์ผ่านหมดเลยเนาะฉลาดปราดเปรื่องนะฉลาดปราดเปรื่องมากสัมภาษณ์ผ่านหมดเลยโอ้ยใครเป็นคนสัมภาษณ์วะอืมคะแนนสิบได้สิบคะแนนสิบได้สิบเอ็ดโอ้ยสัมภาษณ์ผ่านหมดเลยคะแนนสัมภาษณ์เท่าไหร่สิบ แล้วปรากฏสัมภาษณ์ได้สิบบวก เวลาสัมภาษณ์ได้สิบเอ็ด และอีกหนึ่งคะแนนเป็นคะแนนบวกให้ เป็นคะแนนที่มึงไม่ไปสัมภาษณ์น่ะก็ให้ผ่านอยู่แล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ย นะอืมปวดหัวหัวจะปวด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 นะคะ หัวจะปวดนะคะโอเคมีแต่คนพวกเดียวกันไม่ได้นะมันต้องมีด้อมแดงด้อมส้มด้อมอะไรสารพัดมาด้วยนะ เออมันต้องมีมาหมดนะมันไม่ใช่ว่าเอาแค่พวกเดียวกันนะแค่พวกเดียวกันนี่ประเทศชาติจะขยับไปไม่ได้นะประเทศชาติเราเนี่ยนะต้องบริประเทศเราเนี่ยต้องขับเคลื่อนนะต้องขับเคลื่อนนะ ขับเคลื่อนด้วยความฉลาดไม่ปกติก็ขับเคลื่อนด้วยความโง่มาหลายรอบแล้วเพราะฉะนั้นประเทศเราเนี่ยต้องขับเคลื่อนนะเพราะฉะนั้นเราต้องหลากหลายนะประเทศเราเนี่ยปกติก็ไม่ใช่ว่าจะขับเคลื่อนด้วยความฉลาดอะไรมากนักนะมันเป็นมันมีเป็นยุคยุคบางยุคก็ขับเคลื่อนด้วยความโง่บางยุคก็ขับเคลื่อนด้วยความเสลอบางยุคก็ขับเคลื่อนด้วยความฉลาดบางยุคก็ขับเคลื่อนด้วยการทุจคอร์รัปชันบางยุคก็ขับเคลื่อนด้วยอิทธิพลและมาเฟียบางยุคก็ขับเคลื่อนแล้วแต่ว่ายุคไหนเป็นยุคไหนไงใช่ไหมบางยุคก็ขับเคลื่อนด้วยทหารบางยุคก็ขับเคลื่อนด้วยนักการเมืองขี้ช่อบางยุคก็ขับเคลื่อนด้วยนักการเมืองที่ดีๆหน่อยนะคะเออบางมันก็มีไม่บ่อยอ่ะเข้าใจป่ะเออทั้งหมดทั้งมวลนี้อ่ะนะเออเพราะฉะนั้นประเทศเราเนี่ยก็ขับเคลื่อนกันไปอ่ะเข้าใจป่ะแล้วทีนี้เนี่ยประเทศเราจะปัจจุบันนี้จะขับเคลื่อนด้วยอะไร กูว่าปัจจุบันนี้ประเทศก็ขับเคลื่อนเรื่องที่ปิดหูปิดตาปิดปูกปิดจมูกปิดปากประชาชนทั้งนั้นอ่ะมึงไปดูโทรทัศน์พัดลมสิเจ้าของช่องแต่ละช่องอ่ะมึงไปดูสินามสกุลอะไรผู้อำนวยการอะไรพิธีกรชื่ออะไร เอ้ยวันเนี้ยเล่นแต่ข่าว พ่อตบเมียเมียตบพ่อพ่อตบแม่แม่ตบลูกลูกฆ่าพ่อฆ่าแม่อะไรอยู่นั่นน่ะตอนเนี้ย เล่นแต่ข่าวอาชญากรรมอยู่นั่นน่ะข่าวการเมืองวิพากษ์วิจารณ์วิจัยเฉียดไปเฉียดมาเฉียดไปเฉียดมาแล้วแต่ว่าใครจะพูดว่าอะไรนายคนนั้นพูดอย่างนี้นายคนนี้พูดอย่างนั้นนายคนนั้นตอบว่าอย่างนี้นายคนนี้แก้ว่าอย่างนั้นนางคนนี้ตอบว่าอย่างนี้นายคนนี้ทัดทานอย่างนั้นนายคนนั้นลาออกนางคนนี้ลาออกสะบัดบ๊อบลาออกนางคนนี้ก็เลยชี้แจงว่าอย่างนี้ทุกวันเนี้ย ข่าวโทรทัศน์พัดลมต่างๆเป็นแค่ที่ประชาสัมพันธ์ของนักการเมืองอะว่าแล้วแต่ว่าใครจะพูดอะไรใครจะแถลงอะไรอะไม่มีเจาะลึก exclusive ไทยอะไรต่างๆแล้วนะเออแล้วเวลา exclusive มาทีนึงก็ไม่ก็ไม่แน่จริงใส่แต่ใส่แต่ตัวย่อ ใส่แต่ตัวย่อเฮ้ยมึงจะมาใส่ตัวย่ออะไรมึงซัดไปเต็มๆเลยถ้าเกิดมึงมั่นใจอะว่าข่าวที่มึงออกอะมันใช่อะมึงซัดไปเต็มๆเลย มึงจะมาตัวย่อหาพระแสงของเงาอะไรแม้ตัวย่อเนี่ยนะมันก็ต้องรู้อยู่ดีว่ามันเป็นใครเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องเลี่ยงเออมั่นใจว่าเป็นสื่อมวลชนน่ะเราก็แชร์ใส่มึงจะไปใส่ตัวย่อหาพระแสงเลยล่ะมึงใส่เต็มๆไปเลย ปะทอมึงไม่ใช่ข่าวดาราใช่ไหมประเทศชาติเนี่ยไปไม่ใช่วงการการแสดงวงการการแสดงเนี่ยเออผัวใครเมียใครเนี่ยนะอันนี้มึงไปใส่ตัวย่อได้เพราะว่าเออมึงจะเล่นข่าวแบบตัวย่อใช่ไหมแต่ทีนี้ไอ้วงการเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองอ่ะมึงจะไปใส่ตัวย่อไม่ได้ วงการเกี่ยวเกี่ยวกับบ้านเมืองอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดไปทางซ้ายเนี่ยนะมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ถ้าไปทางขวามันก็อาจจะเป็นเรื่องที่ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมึงจะต้อง ถ้าเราเป็นสื่อมวลชนเนี่ยเราต้องอยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ใช่ไม่ใช่อยู่บนพื้นฐานของข้อมูลที่ไม่แน่ใจเข้าใจยังสื่อมวลชนเวลาจะรายงานข่าวอ่ะมึงต้องอยู่บนพื้นฐานของไม่ใช่ตัวย่อต้องอยู่บนพื้นฐานของการสืบเสาะเจาะข่าวแล้วมั่นใจแล้วออกไม่ใช่มึงมั่นมึงไม่มั่นใจตัวมึงมึงก็ไม่มั่นใจแต่มึงออกพอมึงออกเสร็จปุ๊บปรากฏอ้าวชิบหายแล้วมันไม่ใช่ครับขอโทษขออภัยผ่านไปกว่าจะขออภัยเนี่ยคำถามก่อนก็คือว่าเฮ้ยประชาชนเนี่ย ไม่ใช่ว่าอีคนที่มันเป็นเจ้าตัวเนี่ยมันเสียหายนะแต่ว่าประเทศชาติเสียหายหรือประชาชนเสียเวลาเพราะว่ากูเนี่ยเสียความรู้สึกประชาชนมีความรู้สึกว่าเอา กูก็นึกว่าอ๋อเอาไม่ใช่เหรอเอากูก็นึกว่าอะไรเอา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 กูนึกว่าอะไรเอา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 ในสุดแล้วเอาปรากฏว่าไม่ใช่อีกเอาเหรอเหรอเอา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 ดึงสโตกเอาไว้อีกเอาดึงสโตกเอาดึงสโตกเอาไม่รู้นี่ว่าเอามึงดึงสโตกกันเอาดึงสโตกกันเอาเอาจบแล้วเอาเอาเอาชิบหายชิบหายเอาตบซับกันเอาตบซับกันเอาตบซับจบแล้วเอาตบซับจบแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นอย่างนี้ไปคนมันก็จะไม่สิ้นสงสัยแล้วประชาชนก็จะตกเป็นเหยื่อของข้อมูลที่ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนี่ว่าอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นอันนี้เรื่องนึงเพราะฉะนั้นเราต้องมีความเป็นธรรมกับประชาชนเพราะปัจจุบันนี้ประชาชนเนี่ยความรู้ไม่เท่ากันแต่ โอกาสในการเข้าถึงข้อมูลเนี่ยตอนนี้มันเกือบจะเท่ากันละแต่ความรู้ไม่เท่ากันโอกาสในการเข้าถึงมือถือมันก็เกือบจะเท่ากันละแต่ความรู้ไม่เท่ากันโอกาสและเวลามากพอในการที่จะกลั่นกรองข้อมูลหรือหาแหล่งข้อมูลเนี่ยได้ครบรอบด้านเนี่ยอันเนี้ยโอกาสตรงการเข้าถึงครบรอบด้านเนี่ยไม่เท่ากันแต่โอกาสในการเข้าถึงมือถืออาจจะเท่าเท่ากันแต่โอกาสในการที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงแล้วก็จะได้ search ข้อมูลเร็วๆเพื่อที่จะได้ข้อมูลครบทุกด้านอันนี้มันจะไม่เท่ากันดังนั้นประชาชนเนี่ยมันจึงมีโง่และมีโง่ปานกลางและก็มีโง่มากแล้วก็มีฉลาดฉลาดปานกลางฉลาดบ้างแล้วก็ฉลาดมากเพราะฉะนั้นประชาชนก็จะถูกแยกออกเป็นหลายหมวดประชาชนไม่ได้ถูกแยกออกเป็นสารพัดเสื้อสีเท่านั้นนะแต่ประชาชนถูกแยก นะคะออกตาม ศักยภาพของ ข้อมูลศักยภาพของสมองศักยภาพของโอกาสนี่คือสังคมนะคะอของประเทศไทยนี่คือสังคมประเทศไทยและสังคมประเทศเราก็ไม่ใช่ว่าเอ้ยมันจะเป็นสังคมที่ไม่ได้น่าอยู่โอกาสมีไม่เท่าเทียมแล้วก็มานั่งบูลลี่ประเทศตัวเองว่ามันไม่เท่าทันไม่เท่าเทียมประเทศกูเนี่ยนะมันมีโอกาสมีอะไรต่างๆมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ละประเทศกูเนี่ยแหละมีโอกาสอะไรมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ละมาตั้งแต่สมัยไหนสมัยไหนละมีทุกโอกาสมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ละหนึ่งมีเสรีภาพในการนับถือศาสนามาตั้งแต่สมัยฮอลันดาเข้ามานะจำพี่หลุยได้ไหมหลุยจำพี่หลุยได้ไหมเออไม่กาลเกตพี่หลุยอ่ะพี่หลุยสกอตอ่ะตอนที่เล่นเป็นอะไรนะฮอลันดาเออนั่นอ่ะ ประเทศเราเนี่ยนะตั้งแต่สมัยก่อนอยุธยาตั้งแต่สมัยอยุธยาตั้งแต่สมัยพระนารายณ์ละนะเออต่างประเทศมันเข้ามาแล้วเราก็นะคะมีการมีเสรีภาพในการนับถือศาสนามีเสรีภาพในการที่จะนะคะ นับถือในเรื่องเกี่ยวกับอะไรอันที่หนึ่งอันที่สองมีเสรีภาพในการที่จะค้าจะขายใครใครค้าค้าม้าค้าใครใครค้า ช้างค้าใครไข่ค้าดีบุกค้าใครค้าค้าทองคำค้าอ่าใครไข่ค้าอะไรค้านะคะตั้งแต่สมัยยังไม่มีการจัดเก็บภาษีอ่ะใช่ไหมอ่าประเทศเราก็มีเสรีภาพในการประกอบอาชีพและประเทศของเรานั้นก็มีเสรีภาพนะคะในการที่จะนะคะรักใครก็ได้นะคะเอ่อมีเสรีภาพในการที่จะรักใครก็ได้นั้นมึงอย่ามาว่าเอ้ยประเทศเนี่ยประเทศกูมีนะไม่มีเสรีภาพประเทศกูไม่มีพาราดอนภาพประเทศกูไม่มีประชาธิปไตยประเทศกูจำเป็นในการที่จะต้องแก้รัฐธรรมนูญเปลี่ยนระบอบประเทศกูเนี่ยไม่อยากจะอยู่แล้วกูอยากจะเปลี่ยนประเทศกูกูอยากจะไปอยู่กูอยากจะลาออกจากประเทศไทยกูไม่เห็นไอ้คนที่พูดเนี่ยไปลาออกสักคนหนึ่ง ไอ้คนที่พูดเนี่ยท่องเป็นสามวาสิเจ็ดวาเนี่ยไม่เห็นปันออกไปไหนสักคนหนึ่ง ฮะมึงท่องอยู่นั่นแหละวาทกรรมมึงออกไปได้สักทีหนึ่งไหมไอ้ที่ท่องท่องอยู่นะกูไม่นับคนอื่นนะแต่มึงอะมึงอะไอ้ที่ท่องอยู่เนี่ยมึงไปสักทีแน่ มึงไปที่อเมริกาตอนนี้หิมะตกอะ อากาศวิปริตในอเมริกาเนี่ยมึงรู้ยังนายกรัฐมนตรีกำลังจะไปดาวอสเนี่ยใกล้ๆกันแถวนั้นน่ะ ทั้งยุโรปทั้งอเมริกาตอนเนี้ย อากาศชิบหายอยู่เนี่ยตอนเนี้ยเหมือนพระเจ้าลงโทษเลย หิมะไม่คิดจะตกมันก็ตกตกชิบหายตายห่าเลยตอนเนี้ย โอ้ยดีสิโอ้ยมันมีหิมะเนี่ยเออพอดีว่าเอออยากจะย้ายไปอยู่อเมริกาเพราะว่ามันมีหิมะเออมันก็จะได้แบบว่ามีความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ในต่างประเทศมีความศิวิไลที่ไหนมีหิมะที่นั่นมีความศิวิไล มึงไปเลยศิวิไล มึงไปเลยค่ะอีศิวิไล ทำไมคะดรมาริกาโอ้โหย เงินเดือนไม่ถึงแสนอย่างมึงนะสองหมื่นยังหาไม่ได้ต่อเดือนอย่างมึงนะยังไปนั่งขอข้าววัดแดกยังไปนั่งขอข้าวสภาแดกยังไปนั่งขอข้าวงานศพแดกห่อข้าวกลับบ้านไปอวยพ่ออวยแม่อยู่เนี่ยมึงจะไปอยู่ในที่ที่มีหิมะหนักมึงไปนึกดูก่อนมึงดูเสื้อมึงสิทำไมอ่ะเสื้อมึงเนี่ยหนาเกินสองมิลหรือเปล่า มึงรู้หรือเปล่าเขตที่มันมีหิมะตกเนี่ยมึงอย่าว่าแต่เสื้อเนี่ยจะต้องหนาสองมิลเสื้อมึงเนี่ยต้องใส่ในลักษณะของยิ่งกว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่กิโมโนนะมึงเคยเห็นพวกเอสกิโมไหมนั่นแหละมึงต้องใส่ขนาดนั้นมึงรู้ปะเนี่ยระดับขนมิงขนหมานี่ต้องห่มแล้วมึงเข้าใจยัง เออมึงรู้จักน้อยไปหิมะตกเนี่ยมึงไม่ใช่ว่ามึงโอ้โหมันไม่ได้หมายถึงว่าอ๋อหิมะตกมันก็คงพอๆกันหนาวกว่าที่ไปเชียงใหม่ในสมัยที่มีแบบว่าหมอกหมอกเหมยขาบหล่นนิดหน่อยแล้วก็ไปถ่ายรูปชิวๆได้บรรยากาศฟินๆมันไม่ใช่เชียงใหม่ เอามันเป็นยังไงคะดรมาริกามันไม่ใช่เชียงใหม่มึงแล้วมันก็ไม่ใช่ดอยอินทนนท์ค่ะมึงมันไม่ใช่สถานที่ที่มึงเนี่ยจะสามารถในการที่จะหลบหนาวไปอยู่ในถ้ำหลบหนาวไปอยู่ในใต้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าหลบหนาวไปอยู่ในกระต๊อบหรือว่าในที่ผิงไฟเหมือนเชียงใหม่และเหมือนดอยอินทนนท์อย่างที่อีคุณพิธาคีโอเขาไปมานะไม่ใช่อะมึง มันเป็นยังไงคะหิมะนะคะดรมาริกาหืมมึงมันศูนย์มันติดลบศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดสิบ มันติดลบศูนย์ปัจจุปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดมึงอยู่ในอากาศหนาวๆเนี่ยนั่นคือประมาณสิบเจ็ดองศาสิบหกองศามึงก็จะตายห่าอยู่แล้วเมื่อไหร่บ้านเราเนี่ยมีประมาณสักสิบห้าองศามึงก็สั่นงกงกงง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 งกแล้วมึงเข้าใจป้า เออที่เขาแจกผ้าห่มกันหนาวแจกผ้าห่มกันหนาวกันนั่นน่ะนั่นน่ะอากาศประมาณสิบห้า สิบหกองศาสิบเจ็ดองศา แต่ทีเนี้ยหิมะที่ประเทศอเมริกาที่มันกำตกกำลังตกแล้วก็อากาศกำลังวิกฤตอยู่ในเวลาเนี้ยมันเป็นอากาศวิกฤต โลกมันวิกฤตบรรยากาศชั้นบรรยากาศมันวิกฤตหิมะมันถล่มลงมาถ้าคุณใส่เสื้อผ้าเนี่ยไม่ใช่หนังไม่ใช่แบบระดับ หนังสัตว์อะไม่ใช่สารพัดหนังหมูหนังหมาหนังแมวอะนะคะไม่ใช่แบบหนังเออเออเดี๋ยวมันก็เอ้ย TikTok พูดถึงเรื่องหนังหมาเนี่ยเดี๋ยว TikTok มันก็สกัดกูอีกคือมึงต้องระดับขนมิงอะระดับหนังมิงอะมึงก็แต่ว่ามึงต้องห่มไปมึงต้องห่มเลยหนังหมาจิ้งจอกเนี่ยมึงต้องห่มขนาดนั้นมึงถึงจะเอาอยู่มึงรู้ไหมเนี่ย โอ้ยปวดหัวกับพวกมึงจริงๆด้อมส้ม ปวดหัวกับพวกมึงจริงๆ อืม มึงรู้มึงรู้ไหมเนี่ยอเมริกากำลังวิกฤตอากาศไม่ดีเศรษฐกิจก็ไม่ดีและเป็นหนี้ประมาณสามสิบหกเท่าของ จี ดี พี ประเทศ มึงไปอยู่มึงจะไปอยู่รัฐไหนมึงบอก มึงจะไปอยู่รัฐไหนก่อนมึงบอก มึงจะไปอยู่รัฐไหนมึงบอกเดี๋ยวกูจะบอกประธานาธิบดีให้ เฮ้ยพี่โมลี่บอกประธานาธิบดีได้ด้วยเหรอคะเออกูบอกโจไบเดน พี่โมลี่รู้จักกูไม่รู้จักหรอกอ้าวทำไมล่ะอ้าวก็กูเห็นเขาเล่น X อยู่เดี๋ยวเขาก็ทวิตเหมือนกับนี่ไงไอ้ประธานาธิบดีคนเก่าอ่ะเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งมันก็จะมาแข่งใหม่แล้วประธานาธิบดีอ่ะเออไอ้คนเก่าอ่ะโดนัลด์ทรัมป์อ่ะเออกูเป็นเพื่อนมันในทวิตเตอร์ตั้งตอนนี้กูเป็นเพื่อนมันในทวิตเตอร์ใน X อ่ะเดี๋ยวถ้าเกิด X ยังไม่ปิดทวิตเตอร์มันยังเล่นได้อยู่เนี่ยกูก็เป็นเพื่อนกับโดนัลด์ทรัมป์อ่ะด้อมส้มด้อมส้มมึงแชร์ไปหาพวกมึงด้วยว่าเดี๋ยวมีประเด็นมึงเดี๋ยวมีประเด็นมึงเดี๋ยวมึงจะคุยกับใครเขาไม่รู้เรื่องอ่ะด้อมแดงด้อมแดงวันนี้มีเรื่องของมึงล้วนๆเลยครึ่งครึ่งรายการนี้เรื่องของมึงหมดเลยมึงแชร์ไปด้วยมึงแชร์ไปให้นางแบกนายแบกมึงด้วยเออแชร์ไปแชร์ไปให้ถึงเชียงใหม่แชร์ไปให้ถึงอีสานยี่สิบสองจังหวัดมึงแชร์ไปเลยมึงแชร์ไปไม่เท่าไม่ออกมึงเลยมึงแชร์ไปแล้วแชร์ไปแล้วก็เข้ามานะแชร์ไปเพราะไม่เช่นนั้นถ้าเกิดไม่แชร์ไปเดี๋ยวมึงจะไม่มีพวกเดี๋ยวมึงจะไม่สง่างามตอนออกจาก TikTok ดร.มัลลิกาเนี่ย เดี๋ยวมึงจะไม่สง่างามเอาจริงมึงพวกมึงชอบแบบเข้ามาแล้วก็แซะแซะแซะแล้วก็จากแซะแซะแซะแล้วก็จากไม่มีสติปัญญาหาอะไรทั้งสิ้นอ่ะมึงก็ไประดมเนี่ยสติปัญญาเนี่ยเขาเรียกว่าหูสองหัวดีกว่าหัวเดียวสามหัวก็ดีกว่าสองหัวสี่หัวดีกว่าหัวเดียวแปดหัวก็ดีกว่าสี่หัวเพราะฉะนั้นมึงไปตามตัวเพื่อนเพื่อนมึงน่ะมาให้เยอะนะคะไปตามตัวเพื่อนมึงมาให้เยอะนะโอ